เศร้ารับร่างแม่และน้องดอกเข็มดาวติ๊กต็อกตั้งโลงศพคู่กันเหยื่อรถทัวร์มรณะ ครอบครัวสุดเศร้ารับศพแม่และน้องดอกเข็มดาวติ๊กต็อกหลังเสียชีวิตจากเหตุการณ์ทัวร์มรณะ พุ่งชนต้นไม้ดับ สิบสี่ ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควนเทียวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดควนเทียหมู่สาม ตำบลนางหลง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช บรรยากาศในการรับศพนางละไม ภูลเอียด อายุ ห้าสิบห้า ปี และนางสาวกัญญากร ภูลเอียด หรือน้องดอกเข็ม อายุ สิบแปด ปี สองแม่ลูกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถทัวร์มรณะสายกรุงเทพนาทวี ของบริษัทศรีสยามเดินรถจำกัดพุ่งชนต้นไม้ข้างทางทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ ราย บาดเจ็บ สามสิบห้า รายบนถนนเพชรเกษมหมู่เจ็ด ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยศพสองแม่ลูกนั้นได้มาถึงวัดควนเทียเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ ห้า ธันวา โดยมีนายสมเกียรติภูลเอียดผู้เป็นสามีและพ่อของนางละไมและน้องดอกเข็มผู้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลนางหลง พร้อมญาติพี่น้องที่มาคอยรับศพสองแม่ลูกก่อนที่จะมีการรดน้ำศพในช่วงเวลาต่อมาซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเนื่องจากน้องดอกเข็มนั้นเป็นความหวังของครอบครัวเตรียมเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแต่มาจบชีวิตพร้อมแม่ ญาติกล่าวว่านางละไมมีอาชีพขายขนมจีนอยู่ในตลาดมีลูกสองคน โดยน้องดอกเข็มคนที่เสียชีวิตเป็นคนสุดท้อง เป็นเด็กดีเป็นคนเก่งชอบถ่ายคลิป ตัดต่อคลิปปัญหาต่างๆของชุมชน เป็นคนน่ารักหน้าตาสะสวยเป็นความหวังของครอบครัว ญาติกล่าวต่อว่าซึ่งศพของสองแม่ลูกนั้นจะตั้งบำเพ็ญกุศลไปจนถึงวันที่ แปด ธันวานี้ และจะทำพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ เก้า ธันวา โดยวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายวีรชัยชุมแก้ว นายอำเภอชะอวดจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีสวดคืนแรก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าส่วนศพที่สามคือว่าที่ร้อยตรีหญิงศศิเกต จารีดิรุก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการกองช่างเทศบาลตำบลฉวาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้เดินทางไปอบรมที่กรุงเทพและเดินทางกลับพร้อมรถคันดังกล่าว ล่าสุดญาติได้นำศพกลับมาที่บ้านเกิดอำเภอฉวางเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นกัน โดยจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์หมู่หนึ่ง ตำบลฉวาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกัน